ท่านนายกออกมาบอกนะฮะว่า ถ้าหากผิดจริงเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย เร่งที่จะปราบส่วยทางหลวงส่วยสติ๊กเกอร์นะครับ คือจะทั้งคนรับทั้งคนให้เลย แล้วก็จะลงดาบตำรวจที่ทำความผิดด้วยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ท่านก็พูดถึงความคืบหน้านะฮะในการ เรียกรับสินบน หรือว่าส่วยทางหลวงนี่แหละครับแล้วหรือว่าเรียกว่าส่วยสติ๊กเกอร์นะซึ่งขณะนี้ครับก็กำลังดำเนินการอยู่ต้องสอบสวนทั้งคนให้แล้วก็คนรับด้วยนะครับ
ครับ
และต้องดูว่าคนที่ให้กระทำความผิดด้วยหรือเปล่า เพราะวันนี้นะครับปัญหาคือมีคนเสนอ
ครับ
พอมีคนเสนอมันก็มีคนแบบ
คนอยากได้
สนองไง อยากได้ใช่ไหมมีคนให้ก็มีคนเรียกคือมันจะประมาณนี้นะฮะ
อ่า ครับ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยต้องสอบสวนว่ามีการกระทำผิดเนี่ยเท็จจริงขนาดไหน แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมจากทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ และถ้าหากเป็นตำรวจนะ อืมเป็นตำรวจ
โดนหนัก
เนี่ยโดนลงโทษแน่นอนหนักด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
คือตอนนี้เขาก็
อือฮึ
สืบสวนกันเต็มที่นะ
ใช่
ว่าผู้ที่กระทำผิดเนี่ย มีทั้งเจ้าหน้าที่
อือฮึ
และมีทั้งภาคประชาชน
ครับ
นะครับ ก็คือทั้งคนให้ทั้งคนรับ
ใช่
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
อือฮึ
นะครับ คือจริงๆเราก็เคยได้ยินมานานนะ เรื่องพวกนี้นะเพราะบางทีเห็นรถก็จะมีสติกเกอร์แปลกๆแล้วก็จะติดเหมือนกันเลย
ครับ อ่า อืม
อะไรประมาณนี้นะแต่บางทีอาจจะเป็นส่วยจริงบ้าง
ใช่ใช่
หรือว่าเป็นเขาเป็นทีมกันบ้าง ไม่มีส่วยก็มี
อืม แบบวัดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ อ่า ไม่รู้แหละ เดี๋ยวตำรวจก็ไปสอบสวนกันเอง
<laughs> ครับ
อ่า ผิดถูกก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
อืม ครับ
นะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับเรื่องส่วยสติกเกอร์นะ
อืม ครับผม